สวัสดีครับผมก็ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้ทางเหนือก็ฝนตกนะครับฝนตกก็ เห็ดออกนะครับ เห็ดออกแล้วก็ ทุกคนชาวบ้านก็จะไปหาเห็ดกันนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ ก็หามาขายนะครับ เดี๋ยว อาจจะพากย์ในวิดีโออีกทีนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะขอเป็นอธิบายเกี่ยวกับ เมนูนะครับ เมนู A6 นะครับ ก็ช่วยภรรยา แบ่งเบาภาระนะครับ การอัดคลิปหรือว่าอัดเสียงนะครับ อันนี้เป็นนมชมพูนะครับ ลูกค้าตามมาแล้วนะครับ ส่งวันนี้นะครับ ลูกค้าครับ อันนี้เป็นนมสดนะครับ นี่ครับ ถ้ามีป้ายเมนูพวกนี้มันก็จะช่วยเพิ่ม การตัดสินใจซื้อของลูกค้านะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มนะครับโคล่าชาไทยน่ากินนะครับ นี่เป็นแคนตาลูปนะครับ ผมชอบกินแคนตาลูปนะครับ ส่วนมากนะครับ น้ำบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นี่ลูกผมกินไม่ได้นะครับ เป็น G6PD น้ำสตรอเบอรี่ กาแฟ ชาเขียวเมนูยอดฮิตนะครับ โกโก้ครับ บางคนก็ชอบกินโกโก้นะครับ แล้วก็เผือกหอมนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยเผือกหอมครับ เจ้านี้มี 12 แผ่นขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อกี้ A6 เจ้านี้เป็นงาน A5 นะครับ A5 ก็จะใหญ่กว่า A6 2 เท่านะครับ ลูกค้าอย่าลืมนะครับ บางคนสั่ง A6 ใหญ่ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือ A3 นะครับ จะ 2 แผ่นของ A4 นะครับ ใหญ่สุดนะครับ ยิ่ง เลขใหญ่แผ่นจะเล็กลง ไม่ใช่เลขใหญ่แผ่นเล็ก เลข อย่างสมมติ A3 ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าเพื่อน่าจะ คุยกับลูกค้าเขาน่าจะเปิดร้านนะครับ แล้วก็ ทำแบบป้ายให้ลูกค้าเห็นนะครับว่า ชี้เอาได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาสั่งว่าเมนูนี้นี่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 ก็ชี้ตามรูปได้เลยนะครับ ก็นี้เป็นเคฟเย็นไส้ทะลักนะครับ ก็จะเป็นรูปของมันนะครับ อันนี้เป็นรูปผลไม้นะครับ รวมมีฝอยทอง อันนี้ก็จะเป็น ไอติมอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะใช่ อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้รวมเหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะเป็นกล้วยกับ กีวีนะครับ กีวีสตรอเบอรี่นะครับ เชอร์รี่ อันนี้ก็ หมูหยอง ไอศครีม อันนี้หน้าอะไรไม่รู้นะครับ ฝอยทองอะไรไม่รู้ ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่พริกเผาน่าจะ อันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้ที่เด็กๆชอบกินนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ฝอยทองนะครับ ก็ต่อไปก็เป็น กล้วยวิปครีม แล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ส่วนมากต้องถามแฟนผมเขาชอบกินกับลูกๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ A5 ชุดโปร 12 แผ่นขอบพระคุณมากครับเหมือนเดิมนะครับตะกี้ก็ A5 นะเจ้านี้จะเป็นซาลาเปานะครับ ลูกค้าน่าจะขายซาลาเปานะครับ ก็เขาก็จะทำเป็นแบบ ไส้ให้ลูกค้าดูนะครับ ในการเลือกหรือว่าการซื้อการตัดสินใจเนี่ย มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ บางคนเราอย่างเราเนี่ย อันนี้เป็นงาดำนะครับ ก็ไปซื้อก็หลักๆก็จะซื้อครีมไส้ครีม ไส้ถั่วดำแล้วก็ ไส้หมูอะไรมีประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้น่าจะเยอะอยู่นะครับ จริงๆมันมีเยอะเห็นไหมครับ อย่างเจ้านี้งาดำเนี่ย อันนี้ไส้ครีม อันนี้ก็เป็นไส้ครีมเหมือนกัน งาดำอันนั้นลูกค้าน่าจะสั่ง6ลูกนะครับ แต่ลูกหนึ่งจะมี2แผ่นนะครับ อันนี้เป็นถั่วแดงนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นไส้หมูครับไส้หมูแดง อันนี้เป็นไส้หมูสับโอ้มีหมูแดงแล้วก็หมูสับด้วยนะครับ จริงๆไส้ซาลาเปามันมีเยอะนะครับ อันนี้ก็หมูสับนะครับ หมูแดง อย่างละ2แผ่น อันนี้เป็นถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ถั่วแดงนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยถั่วเหลืองนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นโปร A5 นะครับ A5 ขายดีนะครับ A5 โปร6แถม6นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มี A4 นะครับ อันนี้จะกระโดดขึ้นมาเป็น A3 นะครับ ก็ A4 จะครึ่งของ A3 นะครับ อันนี้เป็นเมนูขออนุญาตอ่านนะครับ เป็นซุปหม่าล่าน้ำนะครับ แล้วก็ไส้กรอกผัดหม่าล่านะครับ โอ้น่ากินอยู่นะครับ อันนี้เป็นหม่าล่าผัดไก่นะครับ ต่อไปเป็นหม่าล่าผัดหมู ต่อด้วย หม่าล่าผัดทะเลนะครับนี่ครับมีรูปนะครับ ก็การตัดสินใจของลูกค้าทำให้ลูกค้าโอ้ดูน่ากินนะครับ ก็ตัดสินใจกินง่ายแล้วก็ซื้อง่ายขึ้น ก็อันนี้ก็จะเป็นโอ้หม่าล่าผัด เท้าไก่ครับเท้าไก่สุภาพนิดนึงนะครับโอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานโปร A3 นะครับ3แผ่นเซตเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งพูดผิดถูก3แถม3นะครับโอเคนี่ครับ3อันนี้ก็ต่อ A3 เหมือนกันแต่ว่า ตะกี้เป็นโปร A3 นะครับ3แถม3หรือว่า5แถม5 6แถม6ก็แล้วแต่จะเป็นภาพเดียว อันเนี้ยเป็นเมนูรวมนะครับ เราจะมีค่าออกแบบนะครับ ต้องถามแอดมินอีกทีนะครับ เพราะว่าการออกแบบแต่ละรูปมันไม่ได้ง่ายนะครับ ใส่อย่างสมมติแก้ไปลูกค้าใส่ไปแล้วไม่ถูกใจรูปนี้ต้องแก้รูปนี้รูปนี้ไม่ถูกใจก็แก้อีกแก้รูปนี้แก้รูปนี้โอ้โหเราต้องเปิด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 เปิดเปิดอะไรไม่รู้แล้วแต่นะเปิดปิดคอมหลายรอบนะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับลูกค้าขอเข้าใจพ่อค้านิดหนึ่งนะครับ ก็มีค่าออกแบบแล้วก็มีโปรด้วยผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าสั่งเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มีโปรนะครับ ก็อันนี้เป็นเมนูอาหารตามสั่งนะครับ ก็จะมีราคาพร้อมเลยนะครับ เห็นไหมครับโอ้เยอะแยะนะครับ มีข้าวผัดเนื้อมีข้าวผัดไก่มีข้าวผัดกุ้งมีนักเก็ตมีลาบมีผัดพริกอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่เป็นงานหน้าเดียวนะครับ ถ้างานสองหน้าก็จะเป็นหน้าหลังนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งนะครับโอเค ก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ น่าจะเป็นโปรนะครับ ก็เป็นป้ายเมนูแล้วก็ลูกค้ารับเป็นโปรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีกี่แผ่นสี่ อันนี้เป็นโปร5แผ่นนะครับ โปร5แผ่นก็ ราคาต้องสอบถามแอดมินนะครับนี่ครับเป็น5แผ่นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมเป็นเมนูรวมนะครับ ถ้าสนใจก็แจ้งมาว่าเป็นเมนูรวมนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็น เมนูเป็นรูปมีสัก 5-6 รูปก็ได้นะครับ เป็นรูปใหญ่ๆนะครับ มองถ้าร้านไหนไม่ได้ขายเมนูอาหารเยอะแบบนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับสวัสดี